พี่มาห่มนี่มั้ย
สบายดีพี่น้องสบายดี FC ที่ฮักแพงกันเบิดสุกูสุคนสุมงสุบอนสบายดียามบายบายเด้อพี่น้อง พบพ้อกันก็ซ่องน้องมินี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเอ้ย บาดเถอะ สบายดีแม่มินี่
สบายดีพี่น้อง
กลับจากธุระ
มาฮะ ฮะ
จากโมงนะพี่น้องเอ้ย
มึงจะกินยังนี่นะ
เปิดเอาด้วยโทรศัพท์ไปเปิดให้นะ
นี่จ้ะ
นั่นนี่นะ
เอาใส่ข้างใน
ออกมาให้ดู แล้วก็มาแต่เซโนพี่น้องเอ้ย จากโมงฮะ
16:09
4 โมงเลย ปาดพี่น้องเอ้ย ขณะนี้เวลา 4 นาฬิกา
พี่น้อยมาพี่
9 นาทีแล้ว
ไปกินหมักแตงสุกไว้
ใช้จะปอนลงให้ เอาละมาถือเอาสารมากินหมงโม่เร็วๆ ซื้อหมงโม่มาผากได้เนี่ยมากินน้ำกันนี่แล้วบนมันผากแต่เจ้าผู้เดียวได้เนี่ย
มากิน
คอยก็บ่ทันได้กินคือกัน
กะบักเนาะเห็นกะยาวเนาะ
ยาวแล้วพอดำนะครับเว้ย
ว่าให้แม่ได้ทำตาหนึ่ง
ดาไปเอาเด้อ
อีแล้วไปเอาลงคุณลูก
ดาไปเอา
โอ้ถือกระโตกเตรียมรอเลย
เจ้าใส่เสือจากโตสามโต
ห้ามค อยสิมาโลกเอาตาหนึ่ง
ขอเดี๋ยวตาหนึ่งครับ คอยนะประทัดได้ดำประทัดได้ง่ายประทัดได้ยาวแต่ว่าพอเลยเดี๋ยว โอ้โหยังไง
เขามีแต่ขาวๆนะ
ไม่ใช่หางแกง
ห้ามอย่าจงขาวๆไว้คอยได้ขอยบ่มัก
ข่อยบ่เอาได้ขาวๆเนี่ยครับเอ้ย ขอยันแล้วน้ำลังงู
คันมันเลือกันมันเลือขาวแดงนะห้าม
โม่ได้สะ
คันมันเลือนะฮะ
ยันแล้วน้ำลังงู
แข็งอะยัง
น้ำมัน
เออเราอยู่อะไร
จ้า จ้าไว้ แต่
ไอ้ห่านนี่นะ
เธอ
ว่าจะพากินบ่
<laughs>
จะพาบ่เนี่ย
เบิ่งหาบ่ได้อะไรยังนะ
แตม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 
อุ้ยมันยังคือเละแท้
นี่มันจะยากแท้
เนี่ยนะเอาตัวละลงยางนะพาดู
โทษมาลอย ไม่รู้นี่ยังทับมันน่ะเนี่ยเต็บเข่าได้ทับ
เละตุเปะแท้
หนวดมันไกลเลย 80 กิโล
แต้ม แต้ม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 80 โลเฮ้ย
เอาบวงมาขูดออกด้วย ขูดน้ำมันออกก่อน
กูทำมาก่อนว่า นี่แตงโมอยู่นี่
เอาไว้ในชิดเอ้ย ลูกอยากนี่
เออโอ้เจ้าก็เอาผ้าให้ก่อนจะขูดออก
ลูกนี่นะนี่
ลูกเท้าเฮ้ย
เนาะ
ลูกใหญ่
เขา
เออเอาออกก่อน
หมักโม่เอาหมักโม่ออก
เแตงบ่อย
อันนี้หน่อไม้เผาเขาจะเอาให้อันนี้
อันนี้แตงโม
กับนายหมักแตงด้วยครับนายหมักแตงมึงจะปลูกนะเดี๋ยว
เออเอามา
ปลา
เดี๋ยวกินปู
<laughs> เขาว่า
ไม่กินกิน
เจ้า ให้เจ้าใหญ่บ่ไม่อ่อนว่าจัน
ใหญ่แล้วหัว
<laughs> บ่ได้เขาจะมาขวจากทุบหน่อไม้วะ <laughs> โอ้ยว่าจัน
อันใหญ่ก็เป็นปานนี้เนาะ ปลูกมาทงหน้ากับบ่หมด
ใจชินปู
สร้างดำด้วยเนี่ยสื่อสะสื่อพันธุ์
สร้างดำ
เออคอยเอาให้คอยเอาให้
เฮ้แต่
กาบนะ
เป็นตะกันนะเนาะเป็น
เดี๋ยวจะได้เอานะ
แซ่บหวาน
ตะหวานนั่นเลย
นั่งอยู่เดี๋ยวสิ
มันหวานได้หมักโม่อันนี้นะได้
ยืนอยู่ปันขา
รับรอง แซ่บหวานแน่นอน
อืม
ว่าอีกสักทีเขาซื้อมาใหม่เนาะ
อยากมาเนี่ยปันขามันนะวะ
โอ้ยแตกบ่แล้วเนี่ยทุกใช้ที่เข่าแล้วก็แตกนี่
พาหมักโม่
มันโง่ไอ้จริง
นี่ปลารถ ทั่ว
หามึงว่าหมากเท่าไหร่นะ
มันคือบ่แตก
ลุง
ใช่
พวกเนาะ
ลุงไปทางไหนล่ะ
โม่นะ
เอามองมันบ่อยากสุก
รักษามือเห็นมั้ย
แตกแล้ว
โอ้ยกูก็ว่าอยู่เด้ออย่าคือรถลุงมันจอดในตลาดดงนะ
โอ้ย
มันเลี้ยวเขา
แล้วก็มีต้นไม้ยับยางอยู่ในทางนะโอ้ยมันก็แม่นอะไรกันเนี่ยนะ
ชื่อต้นไม้
ชื่อต้นไม้
กูว่าอย่าว่าเด้อ
สบายดีพี่น้อง
อย่าดราม่าเด้อพี่น้องว่า
อย่ามาเลย
ยังมาละ
คิดในใจ
พี่พอได้มานั่งพี่
คอยน่ะซ่อนทางหลัง
เดี๋ยวนะ
กวางอย่าคือรถลุงมันแท้ว่ะ
ไปเลี้ยวเขาขนาด มาแต่ขับรถเลย
จอดอยู่
ห้องเราบอกอีกหน่อยว่าร้อย
อ้าว ปัดป้าจะเป็นตัวเลยมั้ย
สั่ งลุงซื้อเนี่ยมากินแรงเลยได้อวะ อยาก
เจ้ามาเท่าไรเนี่ย
หมอ
คิดในใจอยู่ผู้เดียวรถลุงมันบ่ลุงมันมาแต่
ไร
ลุงมันมาซื้อต้นไม้บ่ว่ะ
ถ่ายดูสิ ว่าลูก
50,000
30
เท่าไหร่
งูเป็นเจ้าพัน
มันจะคือต้นผ้านะยับยางอยู่ในท้ายรถนะ
หน่วยละ10,000
เพราะว่าเราได้กันนะ
เขากินอยู่เนาะ
อุ้ยในมันได้ละ
โอ้
กินกันเนาะ
แม่นคักๆโลดเลย
มันหนักไก่ที่เราว่ากระชั้นชื่อนะ
ซื้อมาหน่อยใช่ไหม
มันหนักแล้ว
มันหนัก
มาเด้อป้า
นี่ก็แห้งเลยเนี่ย
กินหมักโม
เออเจ้าพันมันก็มาขาย
มาเฮ้ย
เออ
กินหมักโม
แม่นดีเลย
หมักโม่หมักแตงสุก
หวานเลย
คือจะมาขายดิ
ลุงมันไปกับไผ
มาขายลูก
ให้ไปกระชินมาหลอกขายเราถึงจะ
นี่ ไปไปไป นัด
โอ้
แพงได้ปีนี้รถละ2-3
ชื่อบอกโม่มาขาย
ล้านพอ
แพงบ่
ปีนี้รถละหัน7-8 แสน
ปีนี้แพงได้รถละ5-6 ล้าน
รถไถได้
โลฮุนไดนี่อันโลฮุนไดเต็มที่นะรถละหมื่นนะมอมอดเอารถละ7 ล้าน
ใช่ประดำ
โอ้โห
บอก
บ่ได้หมักโมไตมัน
ไปซื้อแพงนั่นนะลุงเนาะ
โมไตมันพาจากแพง
บอกนี่ ประดำ ประดำมาดำแม่
เออ
เดี๋ยวปะดา
คือว่าขายประตูทุกอย่างกับพ่อจะคืออะ
10% นะเฮ้ย 10%
มาเด้อป้ามาเด้อ
มาได้แม่กินมะม่วงนี่
บูชา
หมกโม่เนี่ย
มันแม่นน่ะนี่
เดินประดำนี่
กูคือยังขึ้นจากหัวอยู่เดียวนี่นะ
อืม
ขอเลี้ยวเข้าไปในตลาดดงนะ
ว้าอย่ากินกาบมันประปาดให้แต่น้ำมัน
เป็นไผ
มาป้ามา พี่มาเขาขังร้านเช้าจน
กว่ารถลุงมันสิมายังวะอย่างมันก็รถคือรถลายคันเนาะ
จากรถไฟรถยา
จักรถเรายาบัดต้นไม้บัดเต็มยำยางอยู่ ลุงมันไปซื้อต้นไม้บ่วะ
บ่แม่นโลดบ่
เอาว่าอ่ะ
แล้วแม่นอะไร
ไปปาดเอารถนะ
อร่อยเนี่ย
ไปรถไว้เอาเสียออกไอ้
โอ้กินแล้วบ่ห้องขออีกโอ้
ผ่าเป็นเพียงรถมา
มาเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
กันนะกะ
ไปตรงนี้
โอ้กินแล้วบ่ห้องขออีก
เออ มักเอียงมักแตงนั่น
แข็งนะ
ของปลานะแม่
ให้คอยกินน้ำหน่อยตี
เฮ้ย
กาบนา
บางรอบมันก็เคยกินแถม
กำน้าเปล่าว่าง่ายแบบนี้นั่น
บอกกันมานำทางมันเคยกินบักโม่อยู่บ่ลุง
งานเสีย
โอ้ย
บ่บ่เคยนะก็จะ
อันนี้ตอน
บ่
กาบมันนะ
มันในบ่ลาย
ใครเนี่ยข้างในบ่หลายเนาะ
นั่นเน่าได้ว่ามันรุ่น
ว่ามันอยู่ในปนัน
แม่น
มันบ่
นี่
คัน
ได้เน่าได้สู้ได้
ชื่อมามือละหน่วย 30,000
กาบบางน่ะเน่าไร
มันบ่ได้สู้ได้เฮ้ยอันนี้
จ้างเจ้าแล้วอยู่เอ้า
มันกินง่ายให้มันในบ่ลาย
ล้างอันน่ะป้าโต
กาบนะ
มาแหง
ถ้า
จนว่า
กินได้เพาะ
ในลายนะโอ้ยเองบ่มัก
โคตรอะไรรอ
เป็นน้ำพัน
เอง
ผมมันเกิดธรรมศาสตร์ของเฮานี่ในลายเด้มัน
แม่น
พิมพ์ไปแล้วมีแต่ใน
เอามามึงจิ้มมึงเฮ้ยมึงโมเพียงต้องปีนล้างมานี่
บ่ได้อัน วันชิ้นโอ้ยเมื่อวานที่เมื่อเช้านี่
ไปน้องแกะ
จนเชยจนช่วยเชยเลย
กินอยู่ล้างกล่องพี่น้อง
อ่ะอีแม่ คือบ้านเฮาตำโปกโอ้ยตำแต่กะตำไม่ตำแต่กะยาตะเวนเพนบ่แห้งว่ะ
ไม่ใช่ป่ะ
จักดิ
แม่นเสียงทางอื่นบ่เฮ้ย
คือบ้านเฮาตำโป่งว่าซะ
โมเมนตี้เออชวนเรายังออกมาใส่พี่
บ่ค่อยมามีสมอยอยู่
เออบ่มีสิ
แล้วยังออกมาใส่บาทน้องแกะพี่ได้
มันเจ็บอีก
บาทน้องหน่อย
มันใน
น้องมา
ค่อยใกล้มามี
อยู่
บ่ได้
สมอยอยู่
การให้เต็มมากเป็นอันนั้นมันนะเฮ้ย
ไปแล้ว
แต่ตัวพวกมันกินได้นะ
เจ้าสิเมื่อบ่
อยู่น้องน่ะเคียนก็มีห่างๆเดียว
มากราบ
เมื่อเฮ็ดหยัง
สองพังมีหมด
สองบ่ อืม
อยู่น้ำนอก
จะเรียกสาวเรียนอยู่ทางใต้
พ่อเนี่ย
เออก็จะมันนะเฮ้ย
เขามาใหม่บ่เราไปพอแล้ว
โอ้ยก็ง่วงก็หมุกเลยนั่น
อืม ไปเลยเอาไปเก็บ
เมื่อสมมติว่าเอามาขายนี่ครับค่าน้ำมันไปนี่จักแสนเลย
อยู่ใช้ลุงเขาจะอีกชายใช่
พูดแล้วอยู่พูดแล้ว
อยู่วังพวกปาดลูกหลาน30,000มันสิได้กำไรอยู่
สมมติว่าจะมาขายลูกละ20ก็กำไรลูกละ10,000
20,000นี่ค่าน้ำมันมันสิได้อยู่บ่
10 ลูกก็ 100 100ลูก100ลูกล้านหนึ่งจะขายเป็น100ลูกจะได้ล้านหนึ่ง
กลับไปกลับมา2-4 ชั่วโมง
มันก็
น้ำมันสิมาจากลิตรกะบ่
ประมาณเจ้าก็ต้องเอาให้ได้200ลูก
บ่ได้ครับป้ามาขายงานมันสิได้ขายอยู่หัวมันแดดมันฮ้อน
โอ้ย
น้ำแรกมันโม่ได้
เออยามแรกมันบักโม่หลาย อันนี้มันบ่มีบักโม่เด้
งูหักกับอันนี้เนาะ
เออ
มันบริกินกันจ้ะ
ไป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 
เอาไปเก็บให้ไปเก็บ
เอา
ไป
เนี่ยตลาดที่เช่าแล้ว
ไปมังกร
อย่าไปเรียกง่วนนะอย่าไปดังตากแดดอยู่ค่ะ
อืม
พอชวนไปก็ไป
ชาลงไป
มาเรียกงัวไป มื่นมึงสู้ก็เรียกงัวเลยนี่เอาลงไปทั้งงัวทั้งควาย
อย่างอย่าง
ฮะ
ไผ่ดำเลย
ทั้งหมดทั้งค่อยได้
อื่นเลยดาครับเจ้าดำแล้วบ้าง
เสี่ยวเองบ่เคยดำ
เจียวโต๊ะทีเนี้ย
อืม
เสียโตกับ
เจียวเอื่อย
เสียเอื้อย กับเจหนูอาเจหนูอันนั้นจ้างลูกกาแล้วมื้อนี้กา300ปลาย
แต่ปกตินะไม่นะเฮ้ยมาคนไหม
โอ้ยน้ำหน้าเธอชามให้นะเฮ้ยเจหนูจะขึ้นท้ายให้นะ
หวานพี่น้องหวาน
ให้
นายเดียวจะกล้ำเนาะนี่ก็อู้
หวาน หวานพอจะเกิดให้ก็ได้กินมังโม่เนี่ยบ่ลูก
ฮาแต่
ครับบ่ขาเทียบแล้วย่ำ
เยี่ยม
ย่ำเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เห็นแล้วเยี่ยมนะลืมเลย ฮะ
น่ะมันจะนะมัน
ลืมแล้วเยี่ยมนะ
เนี่ยมอเห็นนะ
อย่างโง่มาอ่านน้ำข่อย
หมอสิป้าไหม
เดี๋ยวมาอ่านพอดา
วางมัน บ่ายมันพ้นปกแปกปกแปกมา
มือแรงแล้วมันจะแห้ง อย่างอื่นก็ลุกกะ
นะแม่ไก่ว่าเพิ่นสิมา
แหกหน้ารถ
จะถูกแล้ว
อีลุงยิ้มนะว่าแต่เมื่อวาน
พัดหัวยอขึ้น
อันนี้กินเอาไปผู้เดียวป่ะ
นี่ว่าพ้นสิตก พ้นสิตกแห้งมื้อแรงนี่ว่าซั่นอีลุงยิ้มว่า
เอ้ยมันก็ย่างมันกว่า
มาป้อนพอเนี่ยป้อนพอเนี่ย
พังรอดว่าซั่น
ดุนหนากด
ป้อนพอเนี่ยมา เดี๋ยว นี่ลงมา
บัดบ้านนี่ มื้อนี้แม่บ่ไกลว่าอีแม่มื้อแรงนี่เพิ่นก็จะเอาเพิ่นสิมา
โอ้ยชาทูแล้ว
เข้ามาวันที่
คู่บางอย่างได้สะ
19 5 23
เฮ้ยเอ็งว่าสิตกกะได้คันพ้นมาในมื้ออื่น
สาธุเฮา
จะว่านะที่เอากากุบอยู่ได้ป่ะเลย มันห่าง
ไม่เอิ้นได้แล้วเฮ้ย
มันห่างกะว่างห่าง
ในมันก็ได้
โอ้ยจูบน้ำน้องก็ไผ่ปูน่ะ ได้ก็จะมาจะออกจำได้ดอกพ้นบ่มาปานนี่ ฮิ
อันน่ะ แตกงอกผัด
ไม่ อ้าว
ไป
ทำเนียนอีก
สมัครน้ำมัน
สมัครน้ำโม
แตกงอกผัดไปว่านว่านแล้วมันแดดเด้มันเลยบ่ออก
หวานพี่น้องหวาน
เฮ้ยห้องเจียวโต้น่ะเห็นหน้าหน่อยก็ยังเปะตาเห็นหน้าไรก็เปะตาเห็นหน่อยก็เปะตาเธอว่ะโอ้ตะกะมันไม่รู้ไม่ลุย
ขอรถหน่อย
ว่าอะไรหน่อยวะ
เห็นน้อยกว่าเก้ากับแปดตา พอดีเรียกกันหน้าพ่อกับมาน้ำเสียวเจ้า ไปตกจำเก้า
กะนั่งออกขากได้
คอยสิจื้อไว้บัดนี้คอยสิบ่แซ่บ่ด่ากว่ามัน
ถ้าไม่น้ำบ่ต้องแช่
บ่ออกไป
เจกตาเห็นกันยัง
มาพอให้มา
ห้องแม่อีซีน่ะเฮ้ยน้ำจูก็บ่ได้ล่าไอ้ใด
คอยสิจื้อไว้โลดบัดนี้นะ
บ่ได้พกคืนจะมากระตกปานนั้นมันยังออกได้ น่ะเมื่อวานเนาะกับพี่อ้ายออกได้
เฮาก็ใส่น้ำไว้จัก2 คืนจักเป่งแล้วออกเนาะ
ให้น้ำจ้องคืนแล้วเปล่งออก
นี่แหละอยากแซ่อยากแซ่
บ่แช่ก็ได้คันมีน้ำในตาน่ะ
ครับมื่นนะมึงหลายคุ้ยง่วงไปเลี้ยงกับป้าเด้อ
เออ
นี่บ่ กูแล้วอยากนอนก็นอนอยู่ตูบให้ป้ากอมนอน
โดย
มา
ชวนแกหน่อยเก่งหัวได้
โดย
ไปเลี้ยงง่วง
โนโน่แล้วเนาะ
ปะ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 พอแล้วปะ
ตื่นมา
ไปไป
ไปไปไปกูไปเลี้ยงง่วงผูไป
ไปโลตัสไปทำไมไปทำไม
ไปด้วยโอ้กินกองกี่คืน
ผู้ใหญ่บ้านอันนี้เราสิเป็นเขาบ่แม่นที่เมื่อวาน
ฉีดไปนี่ก่อน
วานนี่แหละคือว่า
ฉีดไปแล้วว่า คือว่าได้ยินเสียงพ่อใหญ่แม่ฮัลโหล1 2 3พะเงียบเอ้า
เอ็งก็พังอยู่เอ็งอยู่กูขาม
ไปมีรถใหญ่อย่างนี้ไปประเทศเดียวระวังเลย
เวลาหนึ่งเนาะ
ไปแล้วก็แก้โม่เลย
ว่า ตกใจเนี่ยได้ประกาศงาม
แม่นเลย
มีแต่ว่าคนตาย
เนี่ยต้มโคกว้าว
คือแล้ว
บอกเลยมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวเลยเพราะตั้งแต่มืดมื้อมานี่
เหมาะกลมหน่อย
เดี๋ยวก็ต้องจะเผาเส้นเยื่องกับชิ้น
มีแต่ใน การแนวกินกลางคืนตั้งแต่คืนลุงเอ้ย
แต่ เจ้านอนเนี่ยละเดี๋ยวผ้าแตกคุณ
มันบ่โตเกโตค่ะ
บ่ได้เฮ็ดหยังเลย
หัว มาแล้วเขาก็หมอกกับตู้เย็น
กบตั้งแต่ไปเยี่ยมกับลุงเทียน
เมื่อคืนนี้จะสิกินหยัง สินละกบมาไหว้บ่กินน้ำใบสินมา
อีน่ะกินขัวกุ้งเพิ่น
ไปสอน
ไปสอนกับเจียวตัว
มีบ่
สอนใช่ละ
ตัวดำ
คายแม่ละปู
โอ้ อยากบ่นบ่ อยากกินก็เรื่องเนาะ
ขอว่าหวยบ้านอันนี้ก็สิมีอยู่
ไปคำไปคำเจ้าผัดมาเพื่อเจ้าผัดย่านตี
ชวนเยอะไปที่มั้ย
จักมือก่อน
น้ำบ่หลายบ่
สี่ได้เลย
ลายเลยฮะ
เหมาะหมด
เด็ดเด้ได้เลยช่วยโชดมาเนี่ยตีกองแรงนี่
อย่าเห็นหยังเอาให้มัน
อะไรเนาะพายผมหับไปสอนปีแล้วเนาะ
บ่ยามันก็นั่งอยู่
อุ้ยโหโท มากุ
นี่จะแม่งหนังงามมันเบื่ออะไรแม่งหนังงามกัน
เยี่ยมเยี่ยม
ได้ประดามกินดู
พ่อเลยพ่อเลย
ไม่ข่อยกินได้ไหม
เอ้ยไม่อ่อนจริง แม่อ่อนบัดนี้
ขอบใจเด้อ
แม่อ่อนเด้อ
ให้ใส่
แม่อ่อนบางครั้งจะมาเอาบางครั้ง
อ่ะ หัว
โอ้ยหัวยุ่มยุ่มอีก
หัวเซย
จะเชิญไปทำไม
ไปเซย
แม่ไม่อ่อนลูกให้ไม่อ่อนอ่อนอยู่ไส
ไปเซย
อ่อนอยู่ไส
ไป
ประดามประดามเอาหายได้
เลย โอ้ไปนั่งกินเฉยอีก
ประดามกิน ให้ไม่อ่อน
มา มาให้ข่อยมา มาให้ข่อยไว้
เออไปกินบ่ได้เลยกลับคืนมาเอ้า
ฮะ เอ อมา
เดี๋ยวสกอกนี่นะ
มา โอ้ยมาเอ้ย
มันกินมันคายมันเดือดคือกันเลยนะกับ
มันเด็ดหางแล้ว
เอามือใช้มือยิงจับอ่ะ
ป๊าบโธ่พี่น้องเอ้ย
แม่
จำพด
แม่โลกา
มือแรงคือสิมาอยู่พี่น้องเอ้ยฝนผ่ากระไดเนาะ
แม่โลกาจะได้เรียไปอีแม่บักเน่นเสียเลย
สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปกไปสุขุสุขคน
เรียบผันนอนเฮ้ยนอนนะกะ ไปเดินมานอน
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ
อ้ายก็จะมายาง
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้
เจ้ายางมาเปิดยางมาเหยียบตาแม่ให้
สำบายดี